Welcome to
prephim Channel อยู่ใน recap เพลงโทนี่ครับผม P หก
โทนี่
ฟังเสร็จปุ๊บรู้สึกอะไรรู้ไหมรู้สึกว่าอยากฟังอีกสั้นเกิน
โทนี่แปลว่าอะไร
โทนี่ก็คือโทนี่สตาร์กไงเพราะว่าเขาอยู่ with the Hulk ไง
อ๋อ ที่พูดถึงคือโทนี่สตาร์ค
เนี่ย แล้วเขาบอกว่าตอนนี้กู feel like Tony ตอนนี้เขา feel like Tony now I'm with Hulk ก็คือเขาอยู่กับฮักไง
Feel like Tony now get แล้ว แต่มีช็อตหนึ่งอะที่น้องร้องอะแต่เหมือนเขายั้งจังหวะ อันนั้นคือที่บอกว่า
คือเนี่ยถึงบอกว่านี่คือแบบ P หก เลย P หก เขาจะมีแบบสัดส่วนของเขาเลยร้องแล้วมันจะมีความเว้นความอะไรสักอย่างอ่ะ
เออ up เอออะอะอะไรแต่ลงจังหวะนะคล้ายๆ
เออ
lay back อะแต่ว่ามันกลับมาลงจังหวะได้ อันนี้เขาเขาอยู่โซนี่แต่ว่าในช่องเขาเขียนว่าพี
วีโว
หก Vivo คือเดียวกันหรือเปล่า
คือ P หก เวลา rap อะไรแบบเพื่อชีวิตหรือพูดถึงชีวิตมีความหมายความหมายของชีวิตอะไรทั้งหลายเนี่ยเราแบบฟังแล้วเราเชื่อมากเลยผ่านอะไรแบบนั้นมาจริงๆแล้วเขาก็มี
อืม อืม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 
feel แบบนั้นมาจริงๆบอกไปหลายทีแล้วว่าเจอ P หก ตั้งแต่ตัวนิดเดียวอ่ะตอนนี้ตัวเท่านี้น้องดูโตมากๆตอนนี้
ก็พูดง่ายๆว่าเราเหมือนเห็นพัฒนาการน้องมาเรื่อยๆเนาะตั้งแต่แบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอบคุณมากที่น้องเห็นพวกเราแบบเป็นพี่เขาเรื่องเราเราพวกเออแบบเขารู้ว่าเราขอบคุณมากที่แบบเวลาไปไหนก็อุ้ยพี่วงพี่วงจำได้พี่ก็สนับสนุนน้องตลอดนะคะ
เออเออ ใช่ใช่ใช่ มาดูเนื้อเพลงดีกว่า
แล้วก็ยินดีด้วยกับการที่น้องได้ไปอยู่ในค่ายนะจ๊ะทำทุกอย่างให้เต็มที่แหละมันจะต้องมีบางวันที่เรารู้สึกท้อเหนื่อยมันอาจจะไม่เหมือนกันกับการที่อิสระอย่างเงี้ยอด
แต่เดี๋ยวนี้อาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วก็ได้
ใช่ใช่ไม่แต่หมายถึงว่าคนเราอ่ะเวลาการทำงานที่มันจะอีกรูปแบบหนึ่งอ่ะมันจะมีความที่แบบชอบไม่ชอบอยู่แล้วถ้ามันดีเราลองอดทนกับตรงนั้นแล้วมันจะดีขึ้นอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรกันไม่ได้ถึงว่าต้องอดทนหนักอ่ะแต่คือใช้ความพยายามในการที่จะทำทำตรงนั้นให้มันดีที่สุด
อืม อืมอืม P หก นี่เป็นอีกคนนะที่แบบว่าเด้งขึ้นมาว่าออกเพลงนี่คือเราต้องต้องฟังอ่ะคือรอเลยอ่ะเดี๋ยวนี้เขาชอบออก
ต้องฟังอืม
teaser ก่อนใช่ไหมล่ะ
อืมอืมอืม
อีกสองวันจะออกเรารอฟังเลย
โอเคค่ะมาเรามาดูเนื้อร้องกันเลยนะคะอันนี้เราเข้าไปถ่ายเป็นตึก feel ตึกร้างเนาะ
ไอ้ยัดแม่มึงรู้ว่านี่เสียงใคร
Fuck with me ปะ F with me
Fuck with me
Fuck me ทำให้มึงเสียใจ
เออก็คือถ้ามาเล่นกับกูอ่ะมึงจะต้องเสียใจอ่ะ
ใช่ฝึกวิชาอยู่ข้างบนเหลียงซานนะเนี่ยเหลียงซานก็มาเขาเหลียงซานเออหยิบกระดาษกับปากกามาเขียนไปเขียนรามเขียนอะไรปะ
ข้างบนเหลียงซาน เขาเหลียงซานอืม เขาเปรียบเทียบการเขียนรามของเขาเป็นฝึกวิชาในยุทธจักร
ไม่มีเวลาจะมาอธิบายกูไม่เชื่อคำทำนายแค่ตั้งปณิธานกูไม่เชื่อคำทำนายแม้ว่าชีวิตจะลำบากแค่ไหนกูก็แค่
อืม
get in high ขึ้นไปสู่วิมานเนี่ยอย่างที่พี่บูมบอกเมื่อกี้
คือไม่ว่าชีวิตจะลำบากแค่ไหนกูว่า getting high ขึ้นไปสู่วิมานคือกู
ในใน
กูสามารถใช้สิ่งนี้หลอกสมองตัวเองได้ว่าถึงแม้ว่าโลกภายนอกจะลำบากขอ getting high กูก็ขึ้นไปสู่วิมานได้เลย
ใน เออ ไม่แต่ว่ามันก็อีกแบบหนึ่ง getting high ก็คือเขาก็ต้องทำให้ดีที่สุดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าปีนป่ายไปได้แต่ว่าเออก็ในมุมมองของบอกมันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นมันมีสองมุมมองแหละอะ
เออเออ เอา อ่ะมันได้มันได้มันได้อ่ะกูก็จะขึ้นไปให้สูงเพื่อไปให้สู่วิมานไม่ได้ต่อให้ชีวิตมันจะลำบากแค่ไหนแต่ถ้ามอง smoke weed smoke weed คือต่อให้ตอนนี้ชีวิตกูจะยากลำบากกูกลับมาบ้านกูขอ
ถูกไหม ใช่ ความสายเขียว
getting high แล้วกูก็สบายใจละ
แต่มันก็ถูกอะเออมันก็ถูกทั้งสองมุม
อืม ใช่
ถูกวิจารณ์กู never give a fuck
ถูกวิจารณ์กู never give a fuck กูไม่เคยจะสนใจ
คำวิจารณ์กลับไปเตรียมตลับมาถ้ามึงคิดจะวัดอ๋อ
ตลับเมตรตลับเมตรอืม
ตลับเมต รก็ไม่ get นะอะไรกลับไปเตรียมตลับตอนแรกนึกว่าตลับเทป
ถ้าคิดจะวัดก็ไปเตรียมตลับเมตรมา
อืมสองพันยี่สิบสี่เซ็นสัญญากับโซนี่อ่ะ
อ่า
Feel like a Tony now I'm with Hug
อยู่กับยักษ์ใหญ่ไง
Hug อ่ะ
มาอยู่ในค่ายแบบยักษ์ใหญ่เขาก็รู้สึกเขาเป็นโทนี่สตาร์กแล้ว
สตาร์ Fuck with your bitch she want light
fuck กับ your bitch ก็คือเอากับเมียมึงอะ
อ๋อโอเคชีต้องการอืม
แล้วเมียมึงก็คงทำอะไรกูสักอย่าง Me and my brother going to the top กูกับพี่น้องของกูจะขึ้นไปจุดสูงสุด
ก็คือ ถึงเขาจะอยู่ค่ายแต่ว่าพี่น้องของเขาเขาก็ยังรักพี่น้องของเขาใน dieout อะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องขึ้นไปสู่ด้วยกันปีนด้วยกัน
เขาอาจจะเข้าไปทั้งค่ายทั้งทั้งแก๊งวะไม่รู้
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ว่าเข้าคนเดียวหรือเข้าทางแกงนะไหนมาบอกพี่หน่อยเด้อถ้ายังข้องใจมึงก็เข้ามาสักทีพูดถึง
อืม
money now we got a lot ถุย
ถ้าพูดถึงเงินตอนนี้กูมีเยอะละ
เลี้ยงข้าวพี่หน่อยเอาละเล่นละเล่นละเล่น
พูดจริง
คนเขาบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อย rap ดูเหมือนเงียบลงเพราะกูไม่ค่อย act เพราะเพราะยังไม่ได้ออกเพลงไงก็เลยบอกว่ายังไม่ได้ rap ใช่ถูกปะ
อืมเขาไม่ค่อย rap แบบ rap เยอะๆอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ๋อ shout out to พี่แม็กกี้อ่าประกาศเอออ่าใช
อืม ยกความดีความชอบนี้ให้พี่แม็กกี้ป่ะ
่ ห้าปีที่แล้วพากูแท็บอ๋อคือพี่แม็กกี้เนี่ยพามาแท็บพาไปเข้าวงการอะไรอย่างงี้ด้วยไหมอืม
เอ่อพามาแบบทำเพลงแบบแท็บ
ไม่ได้ count down I counting the stack
นับเงินไม่ได้นับถอยหลังเลยกูนั่งนับเงิน
อ่า เอาไปตั้งนี้ดีกว่าวะไปตั้งแคปชั่นนานๆทีจะเห็นแคปชั่นไม่ได้
อืม
count down นะแต่ I counting to the stack โอ้ยเฮ้ยเราชอบอย่างนี้
อืมได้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 
put all my weed in the bag
ก็เอากัญชาทั้งหมดใส่กระเป๋า
แล้วเธอใส่ไหน
ใส่ขวดโหลแก้วไว้
ต่อนะเหมือนจอแดนตอนจับบาสไป shoot smoking the kush before recording track
ก็ดูด kush ก่อนแล้วก็ค่อย record ค่อยกดบันทึก
อ๋อ คูดแปลว่าอะไรคูดแปล
kush ก็คือ weed นั่นแหละมันก็เป็นแบบพันพันหนึ่ง
อ๋อเหรอ อ๋อ
โอ จี Kush
มึงรอคอยจะผ่านมรสุมกูเรียนรู้วิธีออกไปเต้นกลางฝน
อันนี้คือเท่มาก
โคตรเท่เลย
ฟังแล้วแบบโอ้โหโคตรเอาอ่ะอันเนี้ยมึงแม่งรอคอยให้แบบว่าคลื่นลมแม่งสงบไปนั่งคอยอยู่เฉยๆแต่กูแม่งเรียนรู้กูออกไปสนุกกับมันสนุกกับคลื่นกับลมกับฝน
ชอบว่ะชอบอย่างนี้ว่ะ
โคตรเฟี้ยวอันเนี้ยแบบดีมากคือแบบว่าในขณะที่เวลาที่แบบมันเลวร้ายอ่ะพวกมึงแม่งหลบรอให้ช่วงเวลานั้นผ่านไปแต่กู
เออ แต่กูสู้กับมัน
กูออกไปสนุกกับสิ่งเลวร้ายนะกูปรับตัวให้เข้ากับมันให้ได้อะไรเงี้ย
ถูกต้องเส้นทางมีแต่หาบกระสุนไม่ได้มีสกุลก็เลยต้องทนกระสุนอันนี้ผมก็ชอบเออแบบทุกอย่างนั่นแหละมันคืออุปสรรคกระสุนต่างๆมันคืออุปสรรคที่ทิ่มแทงเราทำให้เราใจเจ็บว่าไอ้เหี้ยวันนี้กูจะท้อวันนี้กูจะแบบเบื่อแล้วไม่เอาแล้วมันก็เป็นอุปสรรคที่ทำให้เรา
อันนี้ก็เฟี้ยวเออ อืม แล้วก็ต้องทนกระเสือกกระสนไป
เออใช่ถ้าไม่ทนก็เขาเรียกว่าอะไรนะก็ต้องแพ้ในตรงนั้นไป
แล้วมันแบบว่ามันเล่นคำไงมันกระสุนสกุลกระสน
ใช่พอไม่มีสกุลก็คือไม่มี
ไม่ได้รวยมั้งไงเกิดไม่ได้นามสกุลไม่ดังอ่ะเออ
เออไม่มีต้นทุนใช่ค่ะไม่มีต้นทุนก็เลยต้องกระเสือกกระสนหน่อยมันก็เอาจริงพวกเราหลายๆคนก็เป็นอย่างนั้นจริงๆที่เราต้องเสือกกระสนทำงานให้ไม่มีเงินมาให้ถลุงลุงแท็กซี่ยังลุกขึ้นไปขับรถตาถลนโอ้ย
อืมอืม ใช่ อืม เนี่ยไอ้ถลุงถลน
เด็กตาดำๆไม่มีข้าวพอจะหุงโอ้ยจูงรถเข็นออกไปขายของกลางถนนโหยเนื้อหาดีนะเนี่ย
ใช่ไง
เนื้อหาดีมาก
เพลงที่เราเลือกอะมันดีทุกเพลงอะที่รักอืม
ทำไมอยู่ดีเข้าไปอวยตัวเอง บูมงงค่ะไม่ใช่เรื่องของพวกมึงคงไม่เข้าใจมึงสบายใครจะตายใครจะสนเพราะว่าพรุ่งนี้เส้นทางยังอีกไกลที่ให้ใจเจ้าได้ไปตามประสงค์
อืม โหเฟี้ยวอ่ะ
โอ้ยใจจะไปตามประสงค์เนี่ยดีพูดว่าดีหลายรอบเลยเนี่ยดีจริงนะแล้วนี่อีกผลการกระทำมันกลายเป็นปัจจุบัน
อืม นี่อ่ะโหอันนี้โคตรลึกนะผลการกระทำกลายเป็นปัจจุบันเมื่อกี้เพลงอะไรนะที่เราพูดถึงเรื่องผลการกระทำกันสิ่งที่มึงทำอ่ะ
เช้าห้าเย็นห้า
มันจะกลายมาเป็นมึงทำอะไรมันจะเกิดแบบนั้นแหละเหมือนมึงเสพยามึงก็จะกลายเป็นคนติดยามันก็กลายเป็นปัจจุบันของมึง
อย่างเราทำศัลยกรรมเราก็จะสวยอย่างเงี้ย
หรือไม่ก็หน้าพังมันก็มีผลลัพธ์ได้หลายอย่าง
ที่บูมพูดแบบนี้เพราะบูมอะจะทำจมูกใหม่แล้วหว่องอะ
เออ
<laughs> ชอบพูดอะไรแบบนี้ว่าต้องหาดีๆแล้วบอกแล้วก็จะรู้ไหมเนี่ยว่าที่ไหนมันดีไม่ดีอ่ะต่อนะ
เมื่อกี้ชอบมากคำว่าผลการกระทำจะกลายเป็นปัจจุบันเนี่ยโอ้โห
อืมใช่ ต่อไปอีกประโยคนะวันที่สองตีนยังได้เหยียบปัตตภี
อืม
มีเวลาเหลือพอจุดดูดพันลำอ่ะอันนี้มาทางนี้ละทำให้ใจรู้สึกสงบกลับมาดีอันนี้บูมเชื่อของคำน้องตรงนี้เว้ยอันนี้อันนี้ในในมุมมุมนะที่เขาบอกว่าถ้าดูดกัญชาแล้วจะทำให้ฆ่าคนหรืออะไรเงี้ยบูมไม่รู้ในมุมของคนอื่นเป็นไงเว้ย
อืม อืม ใครพูดว่าแม่งเป็นบ้า
เฮ้ยมันมีข่าวเว้ย
เออเออ
ข่าวที่ออกปัจจุบันนะคะยังมีอยู่นะคะบูมเห็นจากกรณีที่หว่องอยู่ใกล้ตัวอะไรเงี้ยหว่องดูเป็น
กูอีกแหละ
มันก็ใกล้ตัวให้เขาไปเล่นเราไปเล่นใครคือแบบหว่องจะดูเป็นคนน่ารักนุ่มนิ่มมาก
คือไอ้พวกนั้นบางทีมันไม่ใช่กัญชาอย่างเดียวเว้ยที่มันเป็นข่าวแบบว่าไล่ยิงคนอะไรเงี้ยเพราะดูดกัญชาไอ้เหี้ยมึงแดกสี่คูณร้อยไปด้วย
อ่า อืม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  อ๋ออาจจะหรือเปล่ามันไม่ใช่เพียว
คือกัญชามันก็ทำให้เราแบบนอยได้แหละบางทีเออบางทีก็
ๆน้อยได้น้อยได้บางพันบางพัน
คิดเยอะเราหวาดหวาดระแวงอะไรเงี้ยมันได้แต่เพราะมันไม่ถึงขั้นแบบว่ามึงจะลุกขึ้นมาหยิบปืนไปยิงใครหรอก
ใช่ค่ะ อืมอืมอืมแค่ทุกวันนี้ก็กลัวเมียเป็นหุ่นยนต์พออีกละ
มึง ลุกขึ้นมายืนแม่งยังขี้เกียจเลย
<laughs> จริงอ่ะต่อนะคะ Guy all the night กูแค่ hustle for life
เปล่านายก็พยายามทั้งคืนกูแค่
อืม
hustle คือแบบหาแดกหาเงินน่ะกูทำเพื่อชีวิต
แค่รู้สึกอยากจะมีออกไปหาตังค์และกลับเอามาใช้กูเลยต้องไฟกันในทุกๆนาทีเฮ้ยทุกคนประโยคนี้เป็นประโยคที่ธรรมดามากนะ
อืม
แต่คำว่าแค่รู้สึกอยากจะมีอ่ะเราก็เป็นเราเป็นทุกคนเป็น
มันคือ แม่ง impact ทุกคนนะประโยคเนี้ยเออ
ใช่ เป็นประโยคธรรมดามากนะคะทุกวันนี้เราก็แค่ยังรู้สึกอยากจะมีอยากจะทำแต่เราก็ทำมันเต็มที่เว้ย
เพลงนี้คือฟังแล้วแม่งคือแม่งแดกแม่งแดกใจมึงเข้าไปไอ้เหี้ยคือสิ่งที่กูกูควรจะเป็นแบบนี้แหละกูควรจะคิดแบบนี้แหละแล้วกูก็เป็นอย่างนี้แหละบางสำหรับบางคนนะบางคนที่แบบเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแม่งก็จะแบบไอ้เหี้ยกูก็เป็นอย่างนี้อยู่แต่แล้วบางคนที่แบบยังแบบไม่รู้ว่าจะต้องไปทางไหนฟังเพลงนี้แม่งก็จะรู้สึกได้ว่าไอ้เหี้ยกูต้องกระเสือกกระสนเว้ยกูต้องต่อสู้ดิ้นรนเว้ย
เออแล้วคอมเมนต์จุมซึ้งมากอะทุกคนแบบตั้งใจฟังเพลง P ซิก มากเนื้อเพลงทุกคำที่เขียนมีความหมายเห็นปะเวิร์ดหลังน้ำตาซึมเลยเห็นปะ
อืม อืม
ขนลุกเขาตั้งใจฟังจริงว่าแบบแต่ละประโยคเป็นยังไงอะเขาฟังเวิร์ดหลังน้ำตาซึมอย่างเงี้ยเออ
ใช่ใช่ คนฟังความหมายของของเพลง rap แล้วไม่ได้ฟังเพื่อแบบสนุกอย่างเดียวอืม
เอ้ยแต่บูมชอบประโยคนึงบูมขอบคุณน้องที่ชอบมาน้องที่แบบส่งมามาเมนว่าแบบเออเป็นเพราะพวกพี่ที่ทำให้ผมฟัง recap ปกติผมก็จะฟังแต่ react โดยที่ไม่ได้สนใจว่าเพลงเนี้ยความหมายเป็นยังไงอะไรยังไงพวกพี่ก็ขอบคุณนะคะที่อย่างน้อยเราก็ทำให้คนฟังได้อ่านอ่านเนื้อเพลงเออ
อืม อืม หลายคนมาฟัง มีหลายคนที่แบบเออมาตั้งใจฟังเนื้อเพลงอะไรเงี้ยเขาไม่ได้แค่สนุกกันอย่างเดียวนะ
ได้เออ ใช่ ขอบคุณมากๆนะคะ จะตั้งใจกลับมาทำคลิป
อยากให้ P6ICK ออกเพลงบ่อยๆนะเพราะว่าเราเราเราชอบฟัง
อืม เรารอ อืม
อย่างที่เคยบอกเราชอบฟังเพลงบนรถก็ไม่รู้จะเปิดใครมากมายมันมีอยู่ไม่กี่คนให้เปิดอะ
ที่ฟังอืม
P6ICK ก็คือหนึ่งในนั้นแต่แล้วถ้าเกิดว่า P6ICK ไม่ค่อยออกเพลงเนี่ยเราก็จะโดนตัด choice ออกไปอีกว่าจะไม่ค่อยมีใครฟังไม่รู้จะเปิดใครฟังดีเพราะว่าอ่ะกูก็ฟังเดิมๆไปหมดแล้วจำได้หมดแล้วก็เลยอยากให้ออกเพลงใหม่เยอะครับ
อืม สู้ๆนะไนท์ยินดีด้วยอีกครั้งนะครับ
เจอกันคลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
บาย